สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถสวยน่าใช้งานหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาอีกแล้วในส่วนของ Nissan sunny neo นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนนะครับปี สองพันหนึ่ง สภาพโดยรวมถือว่าใช้งานได้ครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้อยู่ที่แยกแบริ่งนะครับใครชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับเน้นหาไว้ใช้งาน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับโทรเจรจาสอบถามพูดคุยไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับเบื้องต้นแจ้งว่าสีมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานแต่ว่ายังเงาฉ่ำทั่วคันพร้อมใช้อยู่ดีครับหาไว้ใช้งานครับสภาพสมบูรณ์นะครับภายในก็นิดๆหน่อยๆนะครับมีริ้วรอยโดยปกติแล้วรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานง่ายนะครับก็แจ้งมาชัดเจนนะครับว่าเบาะหน้าเนี่ยจะมีริ้วรอยนะครับมีรอยแตกครับก็เจ้าของเดิมเขาก็ใช้เบาะหุ้มไว้ครับก็ลดต้นทุนไปครับยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้ไปก่อนนะครับเจรจาต่อรองกันนะครับใครจะไปหุ้มใหม่ก็ว่ากันไปครับราคาก็อีกอย่างหนึ่งครับคันนี้เปิดขายมา เจ็ดหมื่นสองพัน ก็โทรเจรจาต่อรองพูดคุยกันดูได้เลยนะครับแจ้งชัดนะครับสวยสมบูรณ์เน้นเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบไฟพร้อมใช้ครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับภายในก็ใช้งานได้ครับถือว่าปกติสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ใช้งานง่ายครับใช้คล่องอะไหล่มีครับแล้วก็ราคาของนิสสันก็น่าสนใจนะครับรถปี สองพันหนึ่ง นะครับสวยสมบูรณ์ครับพร้อมใช้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือน้ำท่วมจมน้ำนะครับภายในก็ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานสวยสมบูรณ์นะครับมีริ้วรอยบ้างครับแต่สภาพสีโดยรวมเงาฉ่ำครับลองชมลองเช็คดูได้ Nissan sunny neo เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับใน Sunny Neo Club หรือ Neo Club ก็ได้ครับในแฟนเพจ Facebook ครับภายในยังสมบูรณ์ครับถือว่าใช้งานได้ครับถ้าใครที่เน้นหารถใช้งานราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้ง่ายดูแลไม่แพงก็รุ่นนี้ครับฝากไว้ด้วยเลยครับสำหรับข้อมูลอะไหล่นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับอะไหล่มีเยอะมากๆก็คือเชียงกงถนนสามสี่ห้านะครับนนทบุรีรับรองไม่พลาดแน่นอนครับลองศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับมีทุกอย่างจะเอาอะไรที่นั่นเป็นแหล่งใหญ่เลยครับของ Nissan sunny neo ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆช่วงล่างเกียร์ระบบสมบูรณ์นะครับซื้อมือสองเน้นเกียร์เครื่องยนต์ที่แน่นอนคือต้องเน้นโครงสร้างครับเอาเป็นว่าก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าชอบไปดูรถทดลองขับได้เลยครับรถสวยๆพร้อมใช้งานพร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนครับขอบพระคุณครับ